One, two, three, come on!
อ่าเริ่มต้นนะครับ วิธีใช้งาน การ capture แล้วก็เล่น Zoom นะครับ ก็เปิดโปรแกรม Zoom ตามปกติเลยครับ แล้วก็เข้าล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด New Meeting หรือเข้าจอยไปหาอีกห้องหนึ่งนะครับ ในกรณีนี้ผมจะเข้าจอยไปหาอีกห้องหนึ่งนะครับ สักครู่นะครับ โดยอีกห้องหนึ่งเนี่ยผมจะสร้าง create ห้องไว้ก่อนนะครับ เป็นสมมุติขึ้นมาว่า อีกทางหนึ่งเขาเป็นคนเปิดประชุมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะจอยห้องนั้นไป เจ็ดหนึ่งสามสี่สองเก้าสองนะครับ อันนี้ อันนี้แล้วแต่ห้องนะครับรหัส อยู่ที่ห้องของประธานนะครับ นะครับ แล้วก็กดจอยเข้าไปเลยครับ ตามห้องเลย อันนี้ก็เป็นกล้องนะครับ ก็กดจอยวิดีโอเข้าไป นี้กล้องก็จะโผล่นะครับ นะฮะ เอาอีกห้องนึงรับนะ
รอให้เขารับก่อน
แอดมิดเรียบร้อยครับ ก็เข้ามาแล้ว นะครับ โอเค พอแอดมิดเข้ามาปกตินะครับ หน้าจอตัวนี้ก็จะเห็น อ่า อีกจอหนึ่งที่ เขาเข้ามาของส่วนกลางของเราก็จะเป็นอันนี้นะครับผม เสร็จแล้วเราอยากจะ copy capture code นะครับ เราก็ให้มากดที่อีกโปรแกรมหนึ่งครับ เป็นโปรแกรมที่เราต้องใช้ก็คือโปรแกรม Discord ตัวนี้นะครับ การที่เข้าโปรแกรม Discord นะครับ ก็ให้สมัคร ไอ ดี ให้เรียบร้อย แล้วก็สร้างห้องให้ทั้งสอง ไอ ดี เครื่องหนึ่งกับเครื่องสองอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วเข้ามาห้องกันอย่างนี้นะครับ เพื่อใช้จอหลักจอที่เรากำลังจะ คุยกับทางส่วนหลักครับ ให้ทางจอรองได้เห็นนะครับ ก็กดเข้าไปที่ Share Your Screen นะครับ นะครับผม เดี๋ยวนะครับ ในกรณีนี้ เดี๋ยวผมจะทำการเข้าใหม่ นะ ตัวนี้แอปพลิเคชันมันหายเนาะ อ่าโอเค มาแล้วครับ ก็กดเรียกมันขึ้นมาหน่อยฮะ ถ้าไม่ได้ก็กดโปรแกรมปิดโปรแกรมไปก่อน ทีนี้มันเป็นตัว zoom นะครับ อ่า มันเป็นอันนี้แล้วกัน แล้วก็ลาก Discord เข้ามา อ่ามันก็จะตรวจเจอว่าเราเปิดอะไรไว้นะครับ พอเราเปิดตรงหน้าแชร์ตรงนี้ไว้ เราก็กดที่ Zoom Meeting อันนี้เราจะไม่ฉาย Zoom นะครับ เพราะมันเป็นโปรแกรมให้เลือก เราก็กดที่ Zoom Meeting ครับ เสร็จแล้วก็กดไลฟ์ไปเลยครับ Go Live อ่า เสร็จแล้วมันก็จะเป็นไลฟ์นะครับ อ่า ให้เราก็ย่อไปเลยแล้วเราก็ดูจากไอ้นี่ครับ ให้เราทำงานใช้งานตามปกติครับ จะพูดคุยก็ได้หมดอ่าอีกจอนึงเนี่ย เราก็ อ่าเตรียมที่จะเปิดห้องให้กับอ่าเป็นเป็นเราเป็นประธานประชุมเอง หรือเราจะจอยไปหาอีกห้องนึงก็ได้ครับ แล้วแต่เรา ในกรณีผมจะเป็นประธานเองนะครับ กด New Meeting เข้าไป อ่า New Meeting เข้าไปเสร็จปุ๊บผมก็จะเข้าโปรแกรม Discord เหมือนกันเลยครับ โปรแกรมเมื่อกี้เลยอ่า เหมือนกันครับ ก็ในกรณีเราไม่ต้องกด share your screen นะครับ เราเข้าไปดูของ stream เครื่องแรกได้เลยครับ ที่เขากำลังฉายอยู่คุยกับทางหลัก ในกรณีนี้คือเราจะไม่เปิดไมค์พูดกันกับเครื่องหลักนะครับ เราก็จะเป็นผู้ดูอย่างเดียวนะครับ เสร็จแล้ว นะครับ ก็กด ย่อแล้วก็กดมาที่หน้าตรง Zoom Meeting นะครับ ให้กดคำว่า Share Your Screen นะครับ แล้วกดเลือกที่สกรีนไปที่คำว่า Share Sound ครับ กดติ๊กเครื่องหมายถูก กดแชร์ครับ โอเค ทีนี้หน้าจอก็ จะ ตามเครื่องเครื่องหลักเลยครับ ทีนี้การที่มีอะไรก็เราก็จะได้ยินหมดนะครับ ส่วนเราจะพูดคุย กับเครื่องกับกับใครเราจะปิด จอรองเพื่อไปคุยกับจอหลักก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดจะปิดจอหลักเราก็มาเปิดจอรองอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นรูปไมโครโฟนอย่างนี้ครับ จะได้ไม่สลับสัญญาณกันในการคุยครับ ทีนี้ก็ใช้งานได้นะครับตามปกติเลยนะครับ ทีนี้แล้วก็ปล่อยให้คนเข้าได้ปกติเลย ก็ได้ยินทั้งหมด นะครับ วิธีใช้งานเบื้องต้นมีเท่านี้ครับ รอ ครับ